นะครับ
ซุปเปอร์ยาว
ครับผม
โอ้ดำดำโอ้ย
อันนี้เงินรางวัลนะครับ
ดำซิ่งซุปเปอร์ยาว
เป็นเงินรางวัลที่หนึ่ง
เอา
ผมเคยเห็นพี่ใน
สี่พันบาท
พร้อม
YouTube อยู่
นะครับพร้อมถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัล
อ่า
นะครับที่สองสาม
ครับ
ดำซิ่งซุปเปอร์ยาว
พันบาท
พร้อม
ที่
วันนี้
ถ้วยรางวัล
ไปดูที่
สาม
มาเอา
YouTube อ่านี่แหละ
สองพันบาทนะครับ
รางวัลค่ะ
ตัวจริงเสียง
แล้วก็
พี่น้อง
จริงนะฮะ
รางวัลชมเชยอีกห้าร้อยบาท
พูดย่อยาวๆนะฮะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อย
วันนี้สิมาเอารางวัลหรือมาเอาห้า
ดำซิ่งซุปเปอร์ยาว
นะครับ แล้วก็มีค่า
ซิ่งเอกเลย
เอ่อค่าค่าอะไรนะค่า
วันนี้ลงประกวดเองครับ
เบอร์สิบสามพี่สราวุธ
สองสองสองร้อยบาทอะค่า
อ่
ค่า
สมัคร
ค่าสมัคร
าเบอร์
ค่าสมัครแล้ว
มี
สิบสามครับพี่สรา
กัน
ทุกทีมจะ
วุธเรา
ค่าเสียเวลา
มีเงิน
เรืองเดชครับ
ค่าเสียเวลา
เงินเงินติดกระเป๋า 200บาทอยู่แล้ว
อ่าพี่สราวุธ ตั้งสายามาเลย วายุ FC เบอร์สิบสามครับ วายุ FC
อ๋อค่าน้ำค่าน้ำสองร้อยบาทนะ
อ๋อ
ทุกทุกท่านเลย
ตอนนี้น่าจะติด
ได้เสื้อ
เบอร์สิบสาม
ภารกิจ
ให้เปลี่ยนเสื้อ
รับเสื้อรับหมวก
นะครับสำหรับการเกี่ยวข้าว
เลย
ใครได้เสื้อ
เปลี่ยนอุปกรณ์
นะครับในเขตพื้นที่
แล้วเปลี่ยนเลย
เลย
นี้
ครับ
นะครับ
ถุงขยะเก็บใส่
แต่ไม่เป็นไร
เอาว่างไว้
ถุง
นะครับ
นี่ก่อน
ที่เอาออก
เราก็จะ
ก็ได้
มาจากเสื้อเก็บใส่ขยะให้ผมด้วยนะครับอาจะมีถุงดำอยู่ด้านข้างนะครับ
เอาเท่าที่
มีอะไรบ้าง
เพื่อทำความสะอาดช่วยกันนะฮะ
สะดวก 23 ทีมแล้วนะครับ
ยี่สิบสามครับ
เบอร์สิบสี่ครับพี่
23 ทีมแล้ว นะครับ
พงศธรณ
คนขาดเจ้าพ่อเอิญผู้สาวมาขับน้ำผู้สาวมีแต่ผู้มัน
ยุ บัววาดนะฮะ อ่าเบอร์สิบสี่
ครับ
อยู่ไกล
นะครับอ่าเปลี่ยนชุดเลยพี่อ่าเปลี่ยนชุดเลย
ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าว
ครับ
เบอร์สิบห้าครับพี่ธนัทงามโคก
นาปี นะครับ
ตอนนี้ยังรับสมัครอยู่นะ
กลางครับ
ท่านสารวัตรก็ไม่ได้
ครับ ตอนนี้
กิจกรรมของเราก็ยัง
มาครับค่าเกี่ยวข้าวครับ
เอ่อรับสมัครนะครับผู้ขับขี่นะฮะ
เรื่องเอิญสาวตันหัวจะโทษเอิญกันวันนี้แม่มันสิท่านดื้อ
ผู้อยากที่จะทดสอบสมรรถนะนะครับ ในการขับขับนะ
เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับผม
แค่เสียงเนาะ
ครับรับของด้วย
เอ้ยขับรถเถอะล่าต้องเครื่องมือไหม
safety ตัวเองให้พร้อม จะมีหมวกกันน็อกมีเสื้อมีถุงมือให้นะคะ
ยี่สิบสี่ วีรยุทธ์กิติวงศ์
แม่นนั่นรถเพิ่นหรือรถอัน
อวันนาอ่าเบอร์ยี่สิบสี่อ่ามาครับสมัครเพิ่มไปเลย
พายุ ใช่ไหม
โอ้โห ผมชอบชื่อนี้จัง ที่เราก็
มาครบไปสองเลยมาไป
ผู้เปิดสนาม
ทีมงานครับทีมงานของ
เชียร์พร้อมกินหมวกพร้อมเลยเด้อ
นะครับ
เราครับ
มา
เปิดสนามให้
ทีม
ขายลอตเตอรี่พร้อม
ได้รับ
งาน
จากแชมป์ประเทศไทยนะครับ
อันแข่งรถพร้อมตัว
จากปี
ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ
มามา
ไปไปไทย
2561
sample อยู่หน้ารถรูปไปไป
อ่า
ย้อนไปไกลเลย
อ่าย้อนไปไกลนะครับ
มนเข้าไปนี่
ฉายาชื่อเขามีไหม
อ้าว
ทีมแข่งเราอ่ะ
คนที่หนึ่งครับดัมซิ่ง
เดี๋ยว
อ่า
ซุปเปอร์ยาว
เราจะเอา
เราต้องถามอาจารย์ให้เรานึกก่อน
คนที่สองบอเบลครับ
เราต้องถามอาจารย์ก่อน
เออเราต้องฆ่าเราต้องฆ่า
ไปแม่คนที่สาม
นะครับ
อันนี้ออยเลอร์ครับ อันนี้ออยเลอร์ครับ
โดดมาสักขนาดนี้แล้วมีคิดจะไปเรียนอีก ไม่เป็นไรโทรไปลาครูก่อนนะผมขอลาหนึ่งวันลองสิ
อ่ะ
ผมจะขอลาเอาเงินสี่พันก่อนที่หนึ่งสี่พันนะน้องอ่าที่สองสามพัน
ได้แล้วครับผม วันนี้เอาที่หนึ่งครับ
ที่สาม
ผมไม่กล้า
ผม
สองพัน
พูดเลย
ทีมงาน
ทีมแข่ง
ที่สี่
ดัมซิ่งซุปเปอร์
ผมอ่ะ
หนึ่งพัน
ยาวครับ
ยี่
ห้าถึงแปดห้าร้อยบาท
อ่า
อ่า
อะไรนะมึงสีกระเทย
และก็ลำดับที่เก้าถึงสามสิบสอง
ป้า
สนามแข่งค่ะดิ
สองร้อยบาท
สีเขียว สีเขียว
อ่า
ชื่อทีมอะไรนะ
สมัครฟรีแถมได้เงินนะครับมาเลยมาเลย
มึงสีกระเทย โอ้โห
เอาให้ทับฟงเลยเนาะ
อ่าสมัครฟรีไม่พอแถมได้เงินกลับบ้านอีก
มันไม่ใช่มันไม่ใช่นะครับ โอ้ โหมันไม่ใช่ละ
มวนน้ำกันค่ะมื้อนี้
นะครับขาดอีกเจ็ดทีมเท่านั้นนะครับ
เออบอกชื่อพี่เขาเลยไม่ต้องเอาบัตรก็ได้
แล้วก็จะ
มีบัตรเออมีบัตรก็บอกตรงนี้เลย
ปิดการรับสมัครนะครับ เรายังมีโควต้าอยู่
หลายคนเพิ่นกะเตรียม
อ่ามีบัตรจะได้พิมพ์
นะครับอีกเจ็ด
เรียบร้อยค่ะ
ง่ายเนาะ
ทีมนะครับสำหรับคนที่
โอเค ฉายาอีกยัง
สนอกสนใจในการขับขี่หรือว่าเอ่อร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
เขาเอินมูมานำไป โดดแม่งเบิดห้องรถปะนี่มาแข่งรถก่อนมาเคลียร์กัน
วันนี้คนไม่เยอะค่ะ ขาดขาด
ไหลไหลคู่ซิ่งบ่
ขาดผู้ลงแข่งค่ะ
ฉายาไหลคู่ซิ่ง
ขาดผู้ลงแข่ง
อ่า
ขาดไปนี่ก็เลยตัว
อ่า
ครับ
ครับ
อยากทานง่ายกับมาเด้อเพิ่นอะเพิ่นว่าสำนีแล้วบอกให้บักคักกันได้บ่เนี่ยเกียรติซี่เกียรติซี่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็ ได้ 25 ท่านนะครับ
ยี่สิบห้าท่านแล
25 ทีม
อ่าเกียรติซี่ไปก่อนเพิ่นมาฝึกงานอยู่นี่ว่าซั่น
้วนะครับ
26 แล้ว อัปเดต 26 แล้ว
อ่า
อ่ะยี่สิบหก
เพิ่น
เยีย
เหลืออีกหกท่านนะครับ
ทัศนศึกษาที่สนามแข่งว่าซั่น
ก็จะครบสามสิบสองทีม
โอ้ มีหอด FC คน
นะครับ
FC คน
ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่กรรมการสนามนะครับ ส่งซิกว่าจะหยุดรับสมัครหรือเปล่า
คครูอย่านำมา
นะครับถ้าได้ 26 ทีมแล้ว
ครับ
ฉายาครูอย่านำมา
นะครับ
ใครจะมาร่วมสนุกมาได้ครับตอนนี้ยัง
ถ้าได้ไม่ถึง
อ่า
ขาดอยู่ครับ
ยี่สิบหกแล้วครับ
32 ทีมนะครับ เราก็จะใช้กติกาในส่วนของการจับเวลาที่ดีที่สุด
ยี่สิบหกแล้วนะฮะ
แข่งด้วยกันอาจจะทำเวลาไม่ดีอาจจะตกรอบทั้งคู่ก็ได้
ครับ ครับผม
นะครับหรือว่าแข่งด้วยกันทั้งคู่ทำเวลาดีทั้งคู่ เข้ารอบทั้งคู่ก็ได้
ตอนนี้กัน
อะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ
ได้สองนาที
อ่า เราจะขับออกจากจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ตีธงนะครับ
ก็จะเป็น 26 ทีม
ดูจากธงนะครับ
นะฮะ
สัญญาณตีลงปุ๊บนะครับออกรถไปนะครับ
26 ท่านนะครับ
ขึ้นลูกระนาดนะครับ
ที่จะมา ประลองนะฮะประลองนะครับประลองความ
พอออกจากลูกระนาดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีเสาอยู่ตรงหัวมุมนะครับ
สมรรถนะนะฮะ ในส่วนของการขับรถ
ฝั่งซ้ายหมุนซ้ายนะครับฝั่งขวาหมุนขวานะครับ
นะครับ คุณภาพแกร่งนะฮะสนามที่
เวลามันออกมันจะออกอย่างนี้นะครับ
15 นะครับ
แล้วก็ฝั่งขวาก็จะออกแบบนี้นะครับ
อ่า กติกานะครับตอนนี้เรามีอยู่ 26 ทีม
พอออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาซิกแซกนะครับบนบนกรวย
26 ทีม
อ่าเราจะเอาเวลาที่ดีที่สุดแค่
นะครับ ซิกแซกเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
16 ทีมแค่นั้น
เราจะมีธงอยู่สองต้น
ครับ
นะครับอีก 10 ทีมตกรอบนะครับอยากให้ทุกทีมนะครับใช้อ่า
นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ นะครับ ชนเสานะครับหรือนะครับสถานีนี้ก็คือเรื่องของการ
อ่าใช้เวลาให้เร็วที่สุด นะครับ แล้วก็ทำตามกติกา
อ่าใช้เกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังเนาะนะ
นะครับ
ห้ามฟาวล์นะฮะ
ครับ
ห้ามฟาวล์
ชนไปเลยนะครับ
ห้ามฟาวล์
นะครับ
ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ
เพราะการฟาวล์นั้นของคุณอาจจะบวก 5 วินาที
เพราะว่ามันเป็นเสาสปริง นะครับ
ครับ
ชนให้แรงเลย
นะครับ
เพราะลูกการฟาวล์จะมีเวลาบวกให้
นะครับ เนาะ นะครับ ทั้งสองต้นนะครับพอชนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็
ให้ให้ให้ท่านเพิ่มอ่า นะครับ
วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ว่าถอยรถจอดนะครับ การจอดรถต้องจอดให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ เราก็จะบวกเพิ่มอีก 5 วินาที
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรากำลังอธิบายถึง
นะครับ
กติกานะครับ
เนาะ
เจ้าหน้าที่สนามนะครับ
เรื่องของเงินรางวัลนะครับที่1นะครับ 4,000 บาท
จะแพ้จะ อ่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับ
นะครับพร้อมถ้วยรางวัลเนาะ
ก็อยู่อยู่ที่กรรมการนี่แหละ
ที่สอง 3,000 บาท
ครับ
พร้อมถ้วยรางวัลที่ 3 2,000 บาท
อ่า
พร้อมถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็ที่ 4เนี่ย
มีรางวัลมาจับก่อนไหม
รางวัล 1,000 บาทนะครับ
มีไหมครับ สักหนึ่งรางวัล
แล้วก็ อ่าตั้งแต่ลำดับที่ 5ถึงที่ 8เนี่ยนะครับ
สองรางวัลก็ได้แล้วแต่
เรามีเงินรางวัลให้ 500 บาทนะครับแล้วก็
มีมีอะไรไหมเล่นเกมอะไรไหมครับ
ตั้งแต่ลำดับที่ 9 ไปนะครับ
เจมีรางวัลไหมครับ มาจับก่อนก็ได้ครับ
ถึง
โอ้โห
มามามา
26ก็จะได้คนละ 200บาท
มามอบกันก่อนก็ได้
หน้าหน้าหนาวหน้าหนาวเราแจกผ้าห่ม
ที่แน่ๆคือสมัครวันนี้ขับรถวันนี้ได้แน่นอนคือ 200 บาท
ครับ อ่ามี
อ่า
มีมีกี่รางวัล
กล่องป่ะกล่อง
ต้องไปลุ้นเอาว่าจะเอา
นะสองรางวัล
กล่องรายชื่อ
500 หรือเอา
มี
เอากล่อง
พันหนึ่งหรือเอา
มีกล่อง
รายชื่อ
สองพันสามพันสี่พัน
รายชื่อคนลงทะเบียนไหม
ละกัน
อ่า
เนาะ อะ
มีไหม
มีไหม
นะครับกติกาวันนี้อย่างที่บอกงดแอลกอฮอล์ทุกอย่าง
ไม่มี
นะครับ ในระหว่างการแข่งขัน
งดการดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
ถ้าเราเจอ นะครับ คนไหนดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างการแข่งขันเราปรับแพ้ฟาวล์
เหล้าทุกประเภทนะครับ ครับเบียร์ก็ ห้ามนะครับ
นะครับเนาะแล้วก็เหยียบกล้วยนะครับ เหยียบจนแบนเราบวกเพิ่ม 5 วินาทีนะครับ
มีไหมครับ มีกล่องรางวัลไหมมา
ชนเชือกขาดนะครับเชือกตรงไหนนะครับ
ทำเวลากันก่อน
เชือกตรงหัวมุมตรงอ่าตรงที่เราหมุนนะครับ ถ้าเชือกขาดเสาล้มเราบวกเพิ่ม 5 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเชือกอยู่ตรง
ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงก็มีเอ่อในส่วนของ
อ่าตรงต้นธงนะครับ ตรงตรงหน้าธงเนี่ยถ้าขาดเราไม่บวกเพิ่มเวลานะครับ
อาหารนะครับไว้รับรองทุกท่านนะครับ
เพราะว่าตรงเนี้ย
อย่าอย่าหนีกลับกัน
เวลาเราชนไปอะธงโอกาสที่จะไปตีเชือกขาด
นะฮะอย่าเพิ่งหนีกลับ ครับ
ก็มีนะครับ เราก็เลยไม่บวกเวลาเนาะแต่ถ้าด้านข้างนะครับ
อยู่ทานอาหารกันด้วยนะครับ
เหยียบเสาจนขาดบวกเพิ่มบวกเพิ่ม 5 วินาทีเนาะนะครับ
อ่า นะครับเดี๋ยว
แล้วก็ห้ามปลดเข็มขัดก่อนที่รถจะจอด
เดี๋ยวเราจะมีคู่เปิดใช่ไหม หรือ
เดี๋ยวเรา
สนิท
หรือหรือ
มีคู่เปิดสนาม
หรือหรือจะมาถ่ายรูปกันก่อน
นะครับ พอถอยรถเข้ามาจอดนะครับ
ที่จริงเราต้องถ่ายรูปก่อนเนาะ
เราต้องถอยอ่าถอยรถมาจอดเสร็จแล้วนะครับ ดับเครื่องปลดเข็มขัด แล้วก็วิ่งไปหยิบธงนะครับ
เราต้องถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปิด
เนาะ อ่าหมุนไม่ถึงสองรอบนะครับเราจะหมุนสองรอบ
คู่เปิดสนาม
ถ้าหมุนไม่ถึงสองรอบ เราไม่บวกสิบนะครับ เราจะปรับแพ้ฟาวล์เลยนะครับเนาะอ่าแล้วก็การตัดสินของคณะกรรมการเป็นที่สิ้นสุด
เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำการหมุน
นะครับในเรื่องของการแข่งขันเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครบสองรอบนะครับ
ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับ
เน้นย้ำนะครับ ครับ ต้องหมุนให้ครบสองรอบนะครับ
แข่งขันเสร็จนะครับ
ดูสัญญาณจากเจ้าหน้าที่นะครับ
อ่าจับธงเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเดินออกมานะครับเดี๋ยวกรรมการจะชี้ให้ดูว่าอ่ารถเราจอดตรงหรือไม่ตรงนะครับ
จากกรรมการนะครับ
แล้วก็จับมือกันด้วยเนาะโอเคไหมครับ มีคำถามไหมเอ่ยวนสองรอบครับ ใช่ครับ
จุดจุดลงทะเบียนมีรายชื่อของคนลงทะเบียนไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าอยากอยากให้
นะเอามา
เกียร์เราล็อกเรียบร้อยคือไฮหนึ่งหน้าที่เราคือเดินหน้ากับถอยหลังเท่านั้น
ทำเป็นหมายเลขเบอร์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ ลงทะเบียน
เอามาจับแล้ว
เข้าเกียร์อะไรแล้วใส่ให้แล้วครับ
ขับเครื่องสี่ล้อเราใส่อยู่แล้ว
ใส่ใส่ให้แล้วครับ
ฮะ
ถ้ามันหลุดนะครับ พี่เหยียบลงไปเลยเลย
เผื่อมันเด้งหลุดนะ
อ่า
ได้ปะ
เด้งหลุดไฟเหยียบจะมีเจ้าหน้าที่บอก
อ๋อก่อนขึ้นรถเราจะเช็คทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ หมุนแค่สองรอบตรงเสาครับ ใช่ครับ อ่า
ไม่ขับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ขับให้ดูก่อนนะครับมีคู่เปิดสนามขับให้ดูว่าเขาจะขับยังไง
ขับให้ดูก่อนได้ไหม อ่าขันบ่ขับไปเบิ่งเพิ่นก็จักสิขับไปจั่งใดล่ะ
เนาะ โอเคครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ
วนได้ครับเวลาพี่ก็เยอะ พี่จะแพ้เขาวนสามรอบวนได้ แต่เวลาพี่จะเพิ่มขึ้น
อ่า ถูกต้อง
อย่าลืมอย่าลืมนะ รอบแรกคือจับเวลา
จะขับให้ดูอยู่ค่ะ หนึ่งรอบ
ใครชนะก่อนไม่เป็นไรรีบวิ่งไปดึงธงดึงธงเสร็จคือกดหยุดเวลาให้อ่ามาถึงที่จอดปั๊บรีบไปดึงธงเลย
อ่า ต้องดึง ต้องดึงธงขึ้นนะครับ อย่าเอามือไปแตะเฉยๆนะครับ ให้ดึงธงขึ้นด้วย
ดึงยกขึ้นเลยเขาจะหยุดเวลาให้
นะครับ
เชิญครับ เชิญพี่ๆลงทะเบียนกัน
ไม่ล้มครับตัวมันจะดีดเองครับ
แค่แค่จนโดนเสาก็พอจนโดนเสาก็ถอยเลย
เพราะส่วนมากคนเวลาไปถึงธงอะครับ จะเบรกก่อนแล้วจะไม่ชน
บางคนจะไม่ชนแล้วถอยเลยอันนั้นบวกห้าวิแล้วไม่
นะครับ ใช่ครับ ชนให้ต้นเสากระดิกอะครับ
แค่แค่รถแตะ ให้รถแตะเฉยๆอะ
ให้ต้นต้นเสามันกระดิกก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของรถก็ช่างนะครับขอให้ต้นต้นธงกระดิก
อันนี้ไม่ใช่มาจากกีฬาสีนะเรานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
นะครับ
เดี๋ยวนะ
อ่า
ได้ครับได้ครับ
แต่ตีนเปล่าจะเสียเปรียบเพื่อนนะครับ เวลากระโดดลงรถไปดึงธงบางทีรองเท้าหลุดเกาะนั่นเกาะนี่นะแต่ใส่ผ้าใบอาจจะดีสุด
เพราะว่าของของป๋อมมามาจากกีฬาสี
นะ
เออ
อ๋ออ่ะมีคำถามเพิ่มไหมครับ
ใครกำลังตบวอลเลย์
ฟังกติกากันแล้วนะคะ
ด้วยรางวัล
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เพราะเดี๋ยวผมจะอาจับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นผมจะจับคู่ให้เสร็จนะครับ ผมจะจับคู่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะได้เจอกันเองก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้จับคู่นะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกลูกว่าจะเอาลูกเขียวหรือลูกแดงนะครับเนาะ
ถ่ายรูปก่อนลงแข่งค่ะ หน้าตาผู้ต่อสู้ครับ หน้าตาผู้ต่อสู้ ทุกคนครับ วันนี้
ได้เจอกันกับ
เอาใคร โอ
กับกัปตันเบล้
ย มาน้ำกัน
สิบสองกับสิบเอ็ด
มาน้ำกันก็ได้แข่งกันเตะ
แต่ว่าแต่ว่ารอบแรกเขาอ่าเขาจับเวลาเอา
อ่า
บ่บ่ได้แข่งกัน
อืม
เอาเวลา เอาเรียกเอาเวลาที่ดีที่สุดของสิบหกสิบหกคน
เออ มาด้วยกันมาเจอกัน โอ้